วันนี้เป็นรายการ ไลฟ์สดนะวันนี้ เดี๋ยวโยมขอเข้าไปคุยหน่อยนะ โอ้ นี่กล่องเยอะแยะเลยลีโอ
เก็บของเก่า
เอาเก็บของเก่า
ใช่แล้วก็ซื้อตังละ2 บาทมายัดใส่หนูเก็บกลางคืนหนูเก็บกลางวันไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เก็บกลางคืน
ใช่
เอาแล้วกลางวัน
ไม่ได้หมอไม่ให้เก็บเป็น
หมอไม่ให้เก็บเอามีอย่างนี้ด้วยเหรอเก็บกลางคืนไม่เก็บกลางวัน
เพราะว่าร้อนเนี่ยเดี๋ยวเป็นสโตรก
อ๋อเป็นสโตรก
หมอนัดวันนี้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อนั่งไหนดีเอ่ย ที่ก็แคบเหมือนกันนะเอาอย่างนี้
นั่งนี่ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวถามเลย เอาเก้าอี้ เอาเก้าอี้มาไม่ต้อง เอานี่ก็ได้ ไม่ต้องขึ้น แต่ไม่เป็นไรนั่งได้ ตอนนี้อยู่กับใครบ้านนี้
อยู่กับปู่
อยู่กับปู่
แล้วก็ลูก 2 คน
ลูกใคร
ลูกหนูเองค่ะ2 คน
สองคนอายุเท่าไหร่ลูก
10 จะ 12แล้วก็6 ขวบ
โอ้6 ขวบกับ12 ขวบ แล้ว เห็นเดิน เป็นไรตัวนี้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกขวาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
โอ้
ก็ เลือดอุดตันในสมอง
กำลังอ่อนแรง ตอนนี้ สมองตีบเหรอเส้นเลือด
ใช่ เลือดอุดตันในสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจ
โอ้อุดตัน
แล้วก็ข้อไขมัน
แล้วมือเป็นไรเห็นงิก
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อแล้วเวลาเดินเดิน
ต้องสะบัด
อ๋อสะบัดโยกช่วย
ใช่เนี่ยค่ะเป็นตรงนี้มันหลุด
กี่ปีแล้วลูก
ปี 8 เดือนเนี่ยรักษา
แล้วมันเกิดจากอะไร
พักผ่อนน้อย
พักผ่อนน้อย เห็นบอกต้องไปหาของกลางคืนเหรอ
ใช่แรกกลางวันด้วยเลยบ่ายๆอย่างเงี้ยแล้วหนูก็กลางคืนอีกรอบหนึ่ง
กลางวัน พอบ่าย
แล้วก็บ่ายโมงไปถึงเย็นแล้วก็กลางคืนก็อีกรอบหนึ่ง
กลางคืนอันตรายไหมไปหา
มันก็เสี่ยง
เสี่ยง
เอาลูกสาวไปด้วย
ไปหาอะไรเนี่ย
ของเก่าเนี่ยตามถังตามถนน แล้วก็ไฟหัวใส่
อ๋อ เอาไฟฉาย
ไฟหัว
ใส่หัว แล้ว ใครเป็นหลักบ้านหลังนี้ที่หาเงิน
เป็นคนพิการคนแก่
กินคนพิการเป็นหลักเลยโอ้
แล้วหนูเป็นข้าวบางทีก็ปลูกบางทีก็หาของเก่า
ตอนนี้ปู่อ่ะพ่อ
แล้วก็
ของพ่อ
ใช่
แล้วพ่อไปไหน
เมา ไม่ถูกกันหนู
โอ้ ฮะ
ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกัน เขาไม่ได้ทำหน้าที่
อาเพิ่งเสีย
ฮะ
อาเพิ่งเสียเสาหลักเพิ่งเสียไป
อ๋อ แสดงว่าพ่อหลุดโลกไปแล้ว เป็นทาสของสุรา เมาได้ทุกวัน
เมาแก้มเลย
แล้วเขาเงินที่ไหนมาเมา
ทำงานแล้วก็เก็บ หาของเก่าขายเหมือนกันก็แก๊ก5 บาท10 บาทได้กักสองกัก
ได้เท่าไหร่ก็กินเหล้า แล้วอยู่ร่วมกันไหม
เนี่ยเขาก็นอนบนบ้านไล่ไปนอนบ้านแรกนอนนี่ แล้วแบบเหมือนบ่นอะบ่นมากๆแล้วหนูคุมตัวเองไม่ได้ก็ตีพ่อ
ตีพ่อ
ใช่บางทีชัก
ชัก
โม
ใคร
โหแล้วก็ชักเลยอย่างเงี้ย
ตัวเองชัก
จะมีน้าเหมยจะเป็นคนดูแล
ไม่ดีตีพ่อบาป
ใช่ยอมรับ
นี่เรายิ่งเป็นอย่างนี้ด้วย ยังไงถึงท่านจะเมาไงก็หัวลานน้ำก็
เดี๋ยวนี้หนีเลี่ยงไม่ไหวมันเดี๋ยวตัวเองคุมไม่ได้ก็ชัก
ต่างคนต่างอยู่ไปเพราะเขาไม่ได้ทำหน้าที่ และแม่ล่ะ
แม่ก็มีแฟนใหม่ตั้งแต่เด็กๆอยู่อยุธยา
อ๋อ
หนูก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่ก็เอาของไปให้กินขอหลวงพ่อไปก็ไปให้กิน
ให้ใคร
ให้แม่
อ้าว
วิ่งไป
แล้วแม่ไม่ทำงาน
อยุธยา แม่เสพเมาด้วย
อ้าวบ้าน เสพด้วยเมาด้วย ผีแห้งกับลุงผุเลยพ่อกับแม่เนาะ ตัวอย่างที่ไม่ดีกับลูกหลาน และปู่เป็นมานานอย่างในที่นั่งอย่างนี้
หลายปีอะ
ดูปู่แล้วอาศัยเงินคนพิการกับคนชรา
ใช่
ถ้าไม่มีเงินตรงนี้ ทำไง
ของเก่าก็แก้ไปแล้วก็ขอหลวงพ่อที่วัดชินหลวงพ่อชำนาญ
อ๋อ
หนูเพิ่งบอกข้าวมา
พอไปขออาหารที่วัดชิน
เนี่ยน้ำนะคะ เอาน้ำมาให้ ถ้าหมดปุ๊บหลวงพ่อบอกว่ามาได้เลยมาเอาน้ำเอาข้าวไปได้เลยแล้วก็ให้พัดลมมาอีก2
อ๋อ
ตัวล่าสุด
อาศัยไปขอข้าววัดกิน แล้วเชื่อถ้ามีเงิน เป็นหมื่นนี่ เราจะไปทำอะไร
แล้วก็เอาไว้ใช้จ่ายเนี่ยมันจะไปทำอะไร ต้องการตอนนี้ก็ทนแค่ให้ลูกมีเสื้อผ้านักเรียนใส่ ตอนนี้ไม่มี หลวงพ่อเพิ่งให้ไปซื้อวันนี้ค่ะชุดหนึ่ง
โอ้ หลวงพ่อให้เงินเท่าไหร่
1,000 บาท หลวงพ่อชำนาญ
จะให้ซื้อเสื้อผ้า
ซื้อมาแล้วค่ะรอปักชื่อ เนี่ยหนูไปปักมา
ปักชื่อ
แล้วก็โรงเรียนให้มา5 ตัว
แล้วเด็กต้องจ่ายวันเท่าไหร่ไปโรงเรียน
วันละ20 บาท2 คน อาทิตย์ละ200
แล้วเวลาเก็บเราเก็บได้วันเท่าไหร่เฉลี่ย
วันนั้นก็90บางทีก็100 กว่าบาทเต็มที่ก็จะได้เยอะหน่อยก็200 180ไม่เกิน200 ของถูก
ทุกวันไม่ได้งี้ทุกวันไหม
ได้200
ก็อาศัยเงินปู่แล้วเลี้ยงตัวเองลูกอีก2 คน16 คนหนึ่ง
12
12 คนหนึ่ง
6 ขวบ
6 ขวบคนหนึ่ง แล้วตีพ่อไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เป็นตั้งแต่เด็กอ่ะก็อย่างเงี้ยก็โตแก่ๆกันเงี้ย
เหรอ นี่กรรมก็ตามมาเหมือนกันนั่นเนี่ย
มือถนัดมือขวา ทุบใจ
เนี่ย ก็เลยเป็นไว้ก่อนเลย ใช้ซะก่อนคือความดีของเราก็มีแต่ว่าวิบากกรรมส่งผลก็ใช้กันในชาตินี้ก็ถือว่าจบเร็ว แต่มันจะจบเร็วแค่ไหน และระวังลูกมันจะกลับมาทำเราอีก เป็นไงลูกเราอารมณ์ร้อนไหมทีนี้
คนโตไม่เท่าไหร่คนเล็กผู้ชายชอบตีชอบทุบเวลาโมโห
ทุบใคร
ทุบตีหนู
อ้าว
ชอบเรื่องโทรศัพท์ติดโทรศัพท์
อ๋อ
โอ้ชวดกระบนอยู่ติดโทรศัพท์พอไม่ให้เล่นก็ชอบ ดุชอบทุบแม่
ไอ้นั้นก็คุมเดือนกันไม่อยู่เหมือนกันใช่ไหม เห็นไหมจิตวิญญาณมันถ่ายทอดมาด้วยพฤติกรรมของมันเอง ต่อไปก็อย่าไปทำกับพ่อรู้ว่าพ่อพึ่งไม่ได้เมา หัวลานน้ำเมื่อกี้มาก็เห็นไกลๆมาเห็นมีคนนอนเมาอยู่คนนึงก็คือพ่อใช่ไหม
ป้าพิน นอนอยู่ต้นโพ ที่ดึงป้าพินไป
อ๋อ แต่ว่าเงินจะไม่เกี่ยวข้องกันใช่ไหม
เมาป้าพิน ไม่ถ้าไม่มีจริงๆเขาถึงจะมาขอหนู5 บาท 10 บาทนะซื้อเป็นกักกักที่ตั้งมัน
5 บาท
กัก
10 บาทก็จะขอไปกินเหล้าอีก
ใช่
เวรอีก
ไม่ให้ก็งอน บ่น
งอนอีก แล้วทำไงทีนี้
หนูก็เดินหนี ทีเดียวเดินแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่แล้วก็เงียบ เขาก็เงียบเขาไม่ได้อะไร
แล้วถ้ารู้ว่าเรามีเงินอะไรทำไงทีนี้เดี๋ยวท่านหลวงพ่อให้มาทีนี้
ไม่ค่อยนั่นส่วนมากหนูไว้กับปู่ ไม่ค่อยยุ่ง
ปู่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนั่งเป็น นี่ไปทับสายไฟเนี่ยลูก ถ้าเงินได้มา ทำไงที่เราจะเอาเงินต่อเงินได้บ้างถ้าเงินเอาไว้ใช้มันจะหมด
แรกหนูก็หาของมาขายแล้วมัน กำไรมันได้น้อยแล้วก็ถอยก็เลยไม่ได้สู้ที่แรกเอากับของมาให้ลูกขาย5 บาท 10 บาทอย่างเงี้ยอันนี้หนูก็เลยพอมันไม่ได้น้อยก็จะไม่ค่อย คือมันเหมือนก็หมุนกินอยู่ที่มันก็เลยมันไม่พอพอจะไปเพิ่มอีกมันก็ไม่พอหนูก็เลยเบรก เอาเก็บผักบุ้งมาขายอะไรเงี้ยหนูก็มันไม่พอก็เบรกไม่อยากฝืนเจ้าของ กำลังไม่ไหว
เนี่ยกรรมสนองกรรมเนาะเราตีพ่อลูกก็เริ่ม จะ ตีแม่แล้ว มันเริ่มคุมอารมณ์ก็ไม่อยู่ ไม่ต้องไปมองไกลจริง เราคิดถูกแต่ว่าเวลาทำปั๊บมันก็ผิดเพราะว่า และส่วนหนึ่งพ่อก็ไม่ทำตัวเป็นพ่อที่พึ่งของลูกที่ มันก็เลยผีแห้งอารมณ์ผุมันก็เลยทำให้เกิดกรรมที่ไม่ดีเกิดขึ้น เอาว่ากันไป เนี่ยมาถึงตกนรกกันก็เพราะ ไม่มีศีลไม่มีธรรมกันเนาะ และเจริญก็ยากด้วยทั้งฝ่าย ผู้ใหญ่และเด็ก ถ้าหลวงพ่อเอาเงินให้ ถ้าเรามีเงินการซื้อของเก่ามันช่วยอะไรได้ไหมการไปซื้อ
เราซื้อมันก็เลย
กับการเก็บอย่างเดียว
เก็บเราไม่ต้องลงทุน ออกมันก็
ถ้าเราซื้อก็ไม่ต้อง ใช้ทุน ก็ไปหาของ ที่อยู่ในกองขยะอย่างเดียวกับถังขยะใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้ามีเงินขึ้นมาเราเพิ่มได้ไหมว่าใครมีอะไรก็มาขายมันจะเพิ่ม
ก็นี่หนูก็ซื้ออย่างเงี้ยซื้ออยู่ค่ะแล้วรับไหมก็รับ
อีกล้าน แล้ว
ใช่รับแล้วก็ได้3 บาท4 บาทก็พอได้ ได้ไม่มากของถูกตอนนี้ ก็ซื้อมันก็ไม่คุ้มน้ำมัน
อ๋อ
ใช่ตอนนี้ไม่คุ้มน้ำมัน
น้ำมันคือยังไง
เติมไปวิ่งไปเอาอย่างเงี้ยระยะไกลระยะไกลอย่างตอนนี้หนูจะซื้อที่วัดไฟฟ้า
อ๋อ มีคนมาบอกให้
ใช่โทรมา
อ๋อให้ไปเอา
เอา
แล้วใช้รถอะไรไปเอา
เนี่ยรถพ่วง ที่หนูขี่
ขี่เองได้เหรอ
ใช่
ขี่รถเครื่องเหรอ
ขี่รถพ่วงข้าง ถ้าเป็นรถธรรมดาถ้าอย่างเงี้ยมันก่อยมันวูบแล้วมันคุมขามันไม่ได้มันยั้งไม่ได้ต้องเป็นรถพ่วงข้างเดียวมันสามารถนั่งเฉยๆได้มันจะไม่ล้มไม่อะไร อันนี้ยางมันรั่วก็เลยไม่ได้ไปไหน
แล้วปู่อ่ะ เดี๋ยวลองคุยหน่อยดิ คุยกับปู่หน่อย คุยกับปู่หน่อยเอาดู เอาเก้าอี้ โอ้ย นอนอยู่นี่เลยเหรอโยมโอ้โห นี่ถ้างูเลื้อยมานี้ มันไม่ต้องไปไหนแล้วมันมีที่นอนแล้วที่หลบเยอะเลย เต็มไปหมดสมบัติเยอะจัง ถ้าไฟติดขึ้นมาแล้วก็หนีไม่ทันเลย นี่ข้าวสาร
ครับ ข้าวสารพ่อจำนานให้มา
หลวงพ่อให้มา
ครับ
โอ้ อ๋อเพิ่งไปขอพระมา
ครับ
อ๋อหลวงพ่อให้พัดลมมา
ครับ
ฮาตารินะบริษัทนี้เขาใจบุญนะ ฮาตาริเขาทำบุญ แล้วโยม ใครมาดูแลโยมทุกวันนี้
นะ
ใครมาดูแล
ก็มีหลานเนี่ย
หลานคนนี้ แล้วลูกชายโยมเป็นไงเพิ่งได้ไหม
นอน ด่าแต่ลูกสาวเมา
เมา
ครับ
แล้วโยมไปทำอะไรมาถึงได้ลูกอย่างเงี้ยแล้วโยมเมาไหมตอนเป็นหนุ่มถามตรงๆ
ไม่นั่นนะครับไม่เมา
แล้วทำไมถึงได้ลูกหลานอย่างเงี้ย ลูกก็มาเมาด้วย ไม่เป็นไร
ร้อนไหม
เอาโยมหันปิดซะก่อนก็ได้ไหมปิดแป๊บนึงไม่ให้เสียงเข้าปิด อ๋อปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ตอนนี้เป็นอะไรอยู่เนี่ยลุกขึ้นเดินไหวไหม
เดินไม่ได้ตั้งแต่พ.ศ. 60
โอ้60
ครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
มัน 65 75
74ยัง75แล้วอยู่งี้มีความหวังอะไรไหมชีวิต
นะ
มีหวังอะไรไหมชีวิตตอนนี้ มีไหม หรืออยู่ไปวันๆตอนนี้
อยู่วันๆนะครับ
รอวันตาย
ครับ
เนาะ
ครับ
ไม่ต้องอ้อมค้อมกัน รอวันตาย แล้วคิดว่าตายแล้วจะไปไหนต่อ
ตายแล้วก็หลานก็ไปวัด
อ๋อหลานไปวัด แล้วจากนั้นนะ พอผ่านเมนเสร็จแล้วจะไปไหนต่อ
ไม่รู้แล้วครับ
เอาละงานนี้แหละ ญาติโยม ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่รู้กันส่วนใหญ่ นี่คือเรื่องจริงนะ เพราะว่า ด้วยตัณหาอวิชชา ได้ผู้ที่ไม่เข้าถึงอริยสัจหรือมรรคมีองค์8ก็ดีหรือไม่ได้เจริญสติปัฏฐาน ทั้งสี่ก็ตาม นี่เรื่องจริงนะว่า เราไม่รู้คติเบื้องหน้า มันก็คืออนาคต อนาคต ในชาตินี้เรายังคาดเดาได้ง่ายกว่านะ แต่ทั้งที่ว่ามันก็ยังไม่เที่ยงนะ แต่คติภพเบื้องหน้าเนี่ย จริงๆกำหนดได้ชัดเจนกว่าโดยอยู่ที่ว่า ฐานของเราอยู่กับศีล อยู่กับธรรม มากแค่ไหนถ้าอยู่กับศีลอยู่กับธรรม ถ้าอยู่กับศีลอยู่กับธรรมเนี่ยนะ เราก็จะ สามารถกำหนดได้ถ้าศีลครบเนี่ยคติแน่นอนว่าเรามีมนุษย์ ความเป็นมนุษย์เรามีสูงมาก เพราะมันไปด้วยจิตที่เรา ถูกกำหนดไว้ เหมือนโยมจะเดินทางไปไหนโยมก็ต้องกำหนดก่อน เช่นเดียวกัน เรามีกายหยาบใช่ไหมไปไหนเราอาศัยกายหยาบแต่ตัวที่กำหนดให้เราไปเนี่ย ไม่ใช่ร่างกายนะร่างกายเป็นเพียง ถ้ารับใช้ก็ได้ที่พาเราไปแต่ถ้าใจเราไม่ไปอ่ะ ลากไปก็ไม่ไปจึงบอกมีการข่มขืนนั่นเราใจเขาไม่ยอมนะ แต่ถ้าใจยอมเขาไม่ได้ข่มขืน ก็ยินยอมให้เป็นผัวเป็นเมียกันถูกต้องเห็นไหม นี่ไง แต่จิตตัวเนี้ยมันเป็นตัวพาไปในภพ ที่บอกโยมไม่รู้ก็เพราะจิตไม่ได้กำหนดอะไรเลยอยู่ไปวันวันหนึ่ง สรณะที่พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็ไม่รู้กำหนดพุทโธก็ไม่รู้กำหนดลมหายใจก็ไม่รู้ หรือพิจารณา สภาพธรรมตามความเป็นจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราก็ไม่รู้พอไม่รู้เสร็จเนี่ย เรากลายมาอยู่ในโลกสมมุติ ที่สมมุติไปเรื่อยๆ จนที่สุดโลกสมมุติมันไม่มีสิ้นสุด และมันไม่รู้หยุดตรงไหนโลกสมมุติเนี่ย เดี๋ยวลองกำหนดดูนะว่าใช่ไหม ถ้าใช่เนี่ย เมื่อไหร่เราจะกลับมา ออกจากโลกสมมุติแล้วโยมจะเห็นว่าเราจะไปไหนมันจะชัดเจนกว่านะก็ขอเจริญพรเดี๋ยว ต่อไปหัด พุทโธบ้าง เนี่ยนั่งนอนกำหนดพุท โธอยู่ในใจค่อยๆทำพุท โธ ไป ดูลมหายใจก็ได้กำหนดลมเข้ารู้ดูเข้าไปสบาย ลมหายใจออกรู้ เพียงแค่นี้โยมว่าอานิสงส์มหาศาลก็เรียกเจริญ อานาปานสติรู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ขณะปัจจุบันที่จิตเรา ไม่ไปมั่นหมายยึดติดกับสิ่งใด มันก็จะละโลภโกรธหลงได้เยอะนะถึงยังมีอยู่แต่ก็จะมีสติแล้วก็เบาบาง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ หรือว่าด้วยการบริกรรมพุทโธ พุทโธพอจิตเราสงบดีแล้วเดี๋ยวโยมจะเห็นว่า ชีวิตเราไม่มีสาระอะไรเลย เกิดแก่เจ็บตาย มีแต่สภาพทุกข์ทั้งนั้นทำไงให้เราออกจากเกิดแก่เจ็บตายเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะพุทธเจ้าเรานะ เห็นความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นทุกข์พระองค์จึงเดินแสวงหาหนทางออกจาก ความเกิดแก่เจ็บตายก็คือตรัสรู้เป็นพระเจ้าเข้าสู่มรรคผลพระนิพพาน เดี๋ยวอาตมาจะเอาเงินช่วย นะจุนเจือฐานะและโยมจะจุนเจือใครก็ สุดแล้วแต่นะ
ครับ
เอาไว้ให้สัก 30,000 นะ เอาไว้ช่วยเหลือครอบครัวของโยม แต่เงินนี้ไม่ให้ไปดื่มสุราเมรัยทั้งสิ้น นะไม่ให้ใครยุ่ง
ไม่ครับ ไม่ดื่มครับ
โยมจะเอาไปทำอะไรก็ไปคิดเอานะไปคิดกับหลานเองว่าถ้าเงินตรงนี้มันต่อยังไงให้มันมียอดขึ้นมาได้น่าจะดีกว่าที่ใช้ อย่างเดียวเอารับไป 30,000 นะ เอากับข้าวมา เอาข้าวมา นี่วันนี้ไปขอข้าววัดมา วันนี้ นี่ได้มาถังหนึ่งแล้วนี่ ก็เอามาสัก8 ลูกก็ได้เพราะเด็กมีเด็กอีก2 คน12กับ เรียนป.6 ใช่ไหม
ขึ้นป
ขึ้นป.6
ขึ้นป.1
กับป.1 ก็ค่อยคิด
ก็ ครับเดี๋ยวเอาตังค์ในนี้นะ เอาตังค์ในนี้นะช่วยหลาน
อ๋อช่วยหลาน
ครับ ค่าเทอมค่าอะไร
อ๋อค่าเทอมด้วย
ครับ
ดูว่าเงินนี่ไม่ทำให้มันงอกขึ้นได้ไหมถ้างอกขึ้นไม่ได้ก็ใช้ให้มัน ถูกวิธี
ครับ ครับ
นะ อย่างน้อยมันก็จะได้ผ่อนหนักผ่อนเบาไป แต่ถ้ามันต่องอกขึ้นได้เงินนี้จะไม่หมดแถมจะมากขึ้นอีก เอาวิทยุมา ต่อไปให้ฟังธรรมะ นะถึงเวลาพระมาโปรดแล้ว เอานี่ หนังสือสวดมนต์ อ่านได้ไหมหนังสือ
พอได้ครับ
พอได้เนี่ยหน้า1สวดมนต์เช้าหน้า23สวดมนต์เย็นวิธีใช้วิทยุก็คือเสียบปลั๊ก พอเสียบไฟก็สามารถเปิดได้ เปิดไปก็ชาร์จไปในตัวตรงนี้เป็นถ่านแห้ง พอหนึ่งคืนปั๊บเราถอดปลั๊กมาเปิดเองไม่ต้องเสียบไฟใช้ได้เลยเป็น2ระบบ นี่แฟลชไดรฟ์บันทึกที่387ชั่วโมงนี่แฟลชไดรฟ์สมองอยู่นี่วิธีเปิด วิธีปิด นี่เปิดปั๊บในเลข1นี่แท็ก1จะสวดมนต์ก่อน1 2สวดมนต์นอกนี้บรรยาย387
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขา
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นี่ฟังธรรมทีนี้
ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
เดี๋ยวนี้เด็กลูกชายก็เริ่มจะตีแม่คืนแล้ว แม่ก็ไปตีพ่อด้วยเหตุผล ต่างก็มีเหตุผลที่มัน
ก็
ไม่ถูกกันก็เลยกรรมมันตามกันแล้ว
ได้เวลา
อันนี้ก็เป็นอัมพฤกษ์แล้วตอนนี้
การ ฟังธรรมกัน
หัดพุทโธด้วยนะ เวรกรรมอธิษฐานใหม่
ฟังธรรมไป
ไปขอขมาพ่อด้วย
ก็ใช้
ฮะ
สวดมนต์ทุกวันพระที่วัดน้ำวน
อันนั้นแหละต้องไปขอขมาท่านด้วย ต่อให้ท่านจะขี้เมาแค่ไหนก็ตาม ยังไงก็ยังเป็นพ่อเราถึงว่าพึ่งไม่ได้ก็แต่จะไปทำร้ายท่าน
ก็เพื่อ
คนอื่นทำร้ายพ่อเราเรายังโกรธแทนเลย แต่นี่ลูกทำร้ายพ่อตัวเองเนี่ย กับชาวบ้านโกรธแทน ถูกไหมและไม่มีใครว่าเราดีสักคนนะต่อให้พ่อเมาเท่าไหร่ คิดง่ายๆเหมือนกันลูกมาตีเรา เห็นไหม ถ้าคนอื่นมาตีแม่เราเราก็ต้องโกรธ ว่ามาตีแม่เราแต่นี้ตัวเราเองกลับมาตีแม่เองเนี่ย ยังไงก็ผิดถูกก็คือผิด
ไปยึด มาก
เอาไปฟัง แล้วจะได้ปัญญา เอาไปแบ่งไปฟังอยู่ดีกว่านอนเฉยๆหัดพุทโธ ไปทำหน้าที่ ชาวพุทธรักษาศีลห้ากันเนี่ย โยมดูนะคนที่ไม่รักษาศีลห้า1 นาทีเนี่ย
ปิดอย่าง
มันจะมีเหตุให้กับความไม่เจริญจนถึงความวิบัติ และทำให้ไม่มีความสุขชีวิตบ้านไม่มีปกติเลย มันจะมีอะไรร้อนๆเข้ามาจนเราบางทีควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วย เนี่ยอย่างที่ฟังเบื้องต้นเนี่ยนะก็ขอฝากให้ญาติโยมได้มีสติเตือนจิตเตือนใจกันไว้ นะว่า เขาผิดเรามองแต่ความผิดของเขาแต่เราสิ่งที่เราจะทำเนี่ย มโนธรรมของเราเราอาจจะหายไปนะ นี่ก็ กำลังขนของอยู่นะญาติโยม ดู มีมาม่ามีข้าวของ นะใครที่ทำอยู่ก็อย่าทำนะโยมนะมันจะเป็นกรรมของเราเอง นะติดตัวเราเองเนี่ยนี่ลูกสาวเหรอคนนี้เหรอ นี่ลูกสาวอายุเท่าไหร่นะที่บอก
12 กรกฎาคม
อ๋อนี่จะขึ้นป.6 อ๋อตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ แล้วไปไหนเล่นเด็กลูกชายอยู่ไหน
เพชร
มาไหนมาหน่อยมันเขกหัวหน่อยนึงนี่
เพชร พี่เพชร
ไหนอยู่ไหน
ครับหลวงพ่อเลย
มานี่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  ตัวแค่นี้เองมานี่มานี่
มาหลวงพ่อ
มานี่มานี่มานี่
มา
อายุเท่าไหร่ลูกมานี่
อายุ6 ขวบ
6 ขวบ เอาเดี๋ยวเก้าอี้มาให้เจ้าคุณหน่อย เอามา ตีแม่ไปกี่ครั้งแล้วลูก บอกมาดิ ฮะ ตีแม่ไปกี่ครั้งแล้วบอกไหม บอกมา กี่ครั้งแล้ว
มีครั้งแล้ว
จำได้ไหม กี่ และตีแม่ทำไมบอกหลวงพ่อก่อน
ก็แม่ตีหนู
เพราะแม่ตีหนู
สู้
ก็หนูซนแม่สอนแม่ถึงตีหนูอบรมหนู และหนูไปตีแม่คืน ผิดไหม ผิดและถ้าหนูทำงี้หนูตกนรกเลยและหนูเป็นคนไม่ดีแล้วหนูจะนอนฝันร้าย ฝันร้ายไหมตอนนี้ ระวัง ระวังเดี๋ยวผีจะมาหักคอ ยมพบาลก็จะมาเอาชีวิต ถ้าหนูทำแบบนี้นะ รู้ไหมลูก พระจะไม่คุ้มครองหนูแล้วเพราะหนูไปอยู่ในฝ่ายที่ไม่ดี ถ้าทำไมแม่ตีหนูหนูบอกก่อน แม่ตีทำไมเพราะอะไร เหตุผล แม่ตีเพราะอะไร บอกมา
ดูหน้าพระ
บอกมาลูกแม่ตีเพราะอะไร ที่หนูจำได้ที่ลูกจำได้ ทำอะไรผิด ไม่ใช่อยู่ๆแม่จะตีเลยแม่ก็รักลูกอยู่ ให้กินข้าวให้เสื้อผ้าให้หมอนให้มุ้งให้ที่นอน บอกมา แม่ตีเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าหนูเล่นแต่โทรศัพท์
แน่ หนูติดเกมใช่ไหมติดโทรศัพท์ เห็นไหม แล้วพอแม่ไม่ให้เล่นหนูก็โกรธแม่ แล้วก็ตีแม่ เวลาพอแม่ดึงหนูก็ยื้อกลับใช่ไหม แล้วหนูผิดหรือถูก
ผิด
ผิดเห็นไหม และโยมก่อนที่จะทำอะไรต้องสอนเด็กก่อน เหตุผลเด็กไม่รู้เท่ากับผู้ใหญ่ ดังนั้นพ่อแม่หลายคนเนี่ย ยังไม่เข้าใจเหตุผลในการสอนลูก รู้แต่อารมณ์ว่าโกรธแล้วนะโมโหแล้วนะทำผิดมากนะฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ต้องอธิบายเด็กก่อนว่าเด็กผิดอย่างนี้มีโทษอะไรโตขึ้นจะเป็นยังไง แม่จะตีลูกนะยื่นมือมา กอดอกแม่ตีแล้วนะลูกนะเจ็บหน่อยนะลูกแต่แม่ตีลูกแม่รักลูกนะแต่แม่ตีลูกให้เป็นคนดี บอกเขาแล้วถึงค่อยตีเขา อย่าไปแย่งอย่าไปใช้อารมณ์อย่าไปใช้คำด่าอย่าใช้คำด่า ถ้าอย่างนี้แล้ว คำสอนที่ใช้อารมณ์ไม่ได้มาจากความรักนะ มาจากความโกรธ แต่ความเมตตาที่รักเขาพูดเขาสอนเขาเหตุผลบอกเขาและตีเขาตรงเนี้ยด้วยความรักแต่ตีต้องมีขอบเขต ตีตรงไหนห้ามตบเขา ห้ามเตะเขาอย่าใช้มือไม้ใช้ ต้องใช้ไม้ ตามเหตุ และต่อไปหนูจะทำอีกไหม ไหนขอโทษแม่สิว่าหนูผิดแล้ว ต่อไป ลูกจะไม่ทำแล้วครับมันบอกแม่ที่หันหน้าไป
ต่อไปหนูจะไม่ทำแล้ว
หนูจะเชื่อฟังแม่นะครับ เอากราบแม่เร็วกราบแม่และบอกว่ารักแม่นะ
หนูรักแม่นะ
กอดแม่ที่กอดแม่กอดแม่ อย่างนี้สิ ถึงจะเด็กดีไป สมควรเวลานะจะจบ ธรรมาก็ ชี้แจงให้โยมได้เห็นวิธีสอนลูก รักลูกอย่าตีลูก อย่าใช้อารมณ์สอนตอนสอนอย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์แล้วมันไม่เหมือนสอนแล้วลูกมันเหมือนยักษ์แล้ว นะเด็กเขาไม่เข้าใจนะต้องบอกเขาอธิบายให้เขาฟัง ตีก็คือตีแต่ต้องบอกเขาว่าตีเพื่ออะไรเจ็บนะเจ็บเพื่ออะไร แม่ตีลูกวันนี้ ดีกว่าให้คนอื่นตีลูกแม่ถ้าคนอื่นตีลูกแม่เขาตีด้วยไม้หน้าสามนี่ตายนะ แต่แม่ตีลูกเนี่ยแม่ตีเพื่อให้ลูกได้รู้ว่าลูกทำผิด แล้วอย่าทำสิ่งผิดนี้อีกมันจะติดเป็นนิสัยแต่ถ้าเรา ตีไม่บอกเหตุผล หรือเราใช้ความโกรธหรือลูกผิดแล้วเราก็ไม่สอนไม่เตือนไม่บอกว่าเขายังเด็กอยู่ก็ผิดอีกแบบนึง เขาเรียกเราสอนลูกที่ผิดกับไม่สอนลูกก็ผิดนะขอเจริญพร สาธุไปละ โยมต้องไปขอขมาพ่อนะให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะเป็นกรรมติดตัวแล้วก็บอกเขานะสาธุให้เขาอโหสิให้